เอาละครับมากันต่อครับคู่ที่สามครับคู่นี้ก็เป็นอีกคู่ที่น่าสนใจครับณพ ฐิติพงศกรครับปัจจุบันก็เป็นรองแชมป์โลกอันดับสิบสี่ของสมาคมมวยโลกครับ WBA ครับในรุ่นเฟเธอร์เวทหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์แต่ว่าวันนี้ครับปล่อยเวทชกครับในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับสายชัยเจอกับดาวรุ่งอย่าง นักชกมุมน้ำเงินครับปรมินทร์โรงเรียนสามโคกครับ
ปรมินทร์ อายุสิบหกเองอ่ะ นี่มาเจอรองแชมป์โลกอย่างนบนะ นี่คือมวยสร้างของกาแล็กซี่ มวยสร้างของแชมป์แม้นะครับ ในสายของที แอล
ก็ โปรเอียงทวีสินเหล่าสุวัฒน์ก็เคยพูดไว้ว่าจริงๆแล้วอยากจะให้ณพ ฐิติพงศกรนี้ได้ เจอกับกุหลาบดำสจพิอุทัยในรูปแบบการชิงแชมป์ WBA Asia ด้วยครับคุณสายชัย
ครับ
ก็คงต้องรอภาคต่อครับว่าการติดต่อสื่อสารกันไปถึงไหนครับคู่นี้ถ้าได้เจอกันสนุกแน่นอนครับ
เป้าหมายของนบตอนนี้อยู่ที่ฉางซื่อ
แชมป์เฟเธอร์เวทนะครับ WBA ชาวจีนที่เก็บตัวซ้อมอยู่ที่อเมริกาครับ
เมื่อจังหวะและโอกาสมาถึง แต่ตอนนี้ต้องทำอันดับขึ้นไปก่อนนะครับ จากทางด้านนบ
โอ้ดุเลยครับนบ ก็ดูประสบการณ์นี่เหนือกว่าเยอะครับ
เคยชิงแชมป์โลกมาแล้วนะครับนบ ไปชิงที่ประเทศจีน
อ๋อ ครับเจอกับเลโฮมาเซเมโนครับ ชิงแชมป์ WBA รุ่นแบนตัมเวทครับหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ตอนนั้นอู้ฮุกซ้ายนบครับ เป็นนักชกสายเลือดมุสลิมจากจังหวัดตราดนะครับภาคตะวันออกแล้วครับ ชื่ออิสลามนี่ก็ชื่อยูซุฟครับ
บังซุปนั่นเองนะครับ
เจ้าซุปนะครับ มานบน้อยครับสมัยชกมวยไทยก็ชกอยู่ในศึกพลังหนุ่มครับเป็นมวยเอกของชะแม้แหละครับโปรโมเตอร์พลังหนุ่มครับคุณนิวัฒน์เหล่าสุนวัฒน์
ครับ
หลายคนอาจจะไม่ทันนะครับพลังหนุ่มนี่ก็มาจากในยุคนั้นครับคุณ คุณนิวัฒน์เหล่าสุวรรณนี่ด้วยวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลครับก้าวขึ้นมาเป็นโปรโมเตอร์เวทีราชดำเนินที่อายุน้อยที่สุดด้วยวัย ยี่สิบหก ปีณตอนนั้นครับ
อืม
นี่คือที่มาของศึกพลังหนุ่มของสามทหารเสือแล้วครับยุคนั้นสมด
ครับ
หนึ่งในนั้นก็คือคุณชะแม้นิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์ครับ
อายุแค่สามสิบก็มีขอทรายแล้ว
ครับ ยี่สิบหก ปีครับเป็นโปรโมเตอร์เวทีราชดำเนินก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับในยุคนั้นนะครับคุณสารชัย
ใช่
แสดงเห็นถึงวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลครับแต่ว่ายุคนี้มันผ่านไปแล้วครับ
ครับ
ยุคนี้ก็ต้องเป็นคุณเอี้ยงแล้วครับทวีสินเหล่าสุวรรณวัฒน์ที่มาสานต่อครับ
คุณทวีสินครับ แต่ความหวังของแชมป์ก็ยังมีอยู่คืออยากเห็นธีรชัยเป็นแชมป์โลกเห็นนบเป็นแชมป์โลกอันนี้คือสองมวยสร้างรุ่นสุดท้าย
ครับ ถ้าใครคิดถึงธีรชัยก็ยี่สิบสี่เมษายนครับเดือนหน้า
แน่นอน
โอ้เป็นรายการที่น่าดูมากๆครับสำหรับเดือนหน้านี่พลาดไม่ได้เลยนะครับ
ครับธีรชัยปะทะสิริมงคล
สิริมงคลครับ
สิงห์ชา
ตัวจริงเสียงจริงนะครับ
อ่า
อันนี้
เจ้าโอนะ
พี่โอนี่เขาเกินแชมป์โลกไปแล้วคุณสายชัยเขาเป็นแชมป์จักรวาลไปแล้วครับ
<laughs> ใช่แล้ว
ดูภาพช้าดูไฮไลท์ยกที่ผ่านมาจากไทยรัฐทีวีสามสิบสองครับ ปรมินทร์เองก็ ถึงตรงนี้ก็ยังไม่ตกใจไม่อะไรนะครับแม้ว่านพพยายามจะเร่งครับออกหมัดเป็นชุดขู่เลยครับ ประสบการณ์นี่ดีกว่าเยอะครับชนะยี่สิบห้าครั้งนะครับนพน็อกเก้าครั้งครับแล้วก็แพ้สองครั้งครับ หนึ่งในสองครั้งนั้นเป็นการชิงแชมป์โลกครับแล้วก็แพ้สองครั้งเนี่ยแพ้ต่างประเทศทั้งสิ้นครับคุณสัญชัย
ครับผม เจอระดับเนโฮมาเซเมโนอย่างนี้นะครับ ไม่แน่เหมือนกันว่าภาคการยิงเจ้าภาคสองของนบนี่อาจจะมีขึ้นที่ประเทศจีนหรือไม่ก็ที่อเมริกา
ครับคุณ
นะ
ทางด้านของนพเองนี่ให้สัมภาษณ์ก่อนขึ้นชกเขาบอกว่าให้เขาได้ชกอีกสัก สองสาม ครั้งนะครับร่างกายแล้วก็พิกัดน้ำหนักเวทเขาเนี่ยสามารถ บีบให้ลงมาอยู่ในรุ่นเฟเธอร์เวทที่เขามีตำแหน่งรองอันดับแชมป์โลกอันดับสิบสี่ได้ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าได้ชิงครั้งที่สองเขาก็เขาเองเขาก็มั่นใจว่าจะทำได้ดีกว่าครั้งแรกแน่นอนครับเพราะมีประสบการณ์แล้วด้วยครับคุณสัญชัย
ครับก็ ต้องติดตามกันในการสร้างสรรค์ของที่เอาละกาแล็กซี่ เอาละครับตอนนี้นบเร่งเครื่องขึ้นมา ปรมินทร์ก็ยังสู้นะครับใช้ความสดสู้
สำหรับรายการ The Fighter World Boxing ประจำนัดนี้นะครับเดือนมีนาคมนะครับท่านผู้ชมที่เพิ่งเปิดช่องไทยรัฐทีวีเข้ามารับชมนะครับสามารถรับชมย้อนหลังได้นะครับทางช่อง
ครับ
YouTube ของ Tl Boxing Promotion นะครับ
ครับ
ก็เข้าไปกด ย้อนดูได้เลยครับมีทุกคู่มีทุกนัดมีถึงการฟิตซ้อมต่างๆของนักมวยที่จะชกในรายการ The Fighter World Boxing ด้วยครับ
และเป้าหมายนะครับ ของแสงอาทิตย์ที่วางกันไว้ตอนนี้ มันก็ต้องอยู่ที่จอร์จเทเลอร์นะ
ครับแล้วก็อีกหนึ่ง
ซุปเปอร์แชมป์ WBA
อีกหนึ่งคนก็คือมาริโอบาริออสครับแชมป์วัย ยี่สิบเจ็ด ปีชาวอเมริกันครับ
ครับผม ถ้าจะเจอกันน่าจะเจอบริออสก่อน
ครับแต่ว่าได้ยินแว่วๆว่าทาง คุณทวีศิลป์ เหล่าสุรัตน์บอกว่ามีการพูดคุยกันบ้างแล้วครับในกรณีแชมป์ชนแชมป์ครับแสงอาทิตย์ลูกไทรกองดินกับอภิเชษฐ์เพชรมณี
อ๋อนะ
ก็หลังจากจบไฟนี้เชื่อว่าการเจรจาการพูดคุยน่าจะมีความคืบหน้ามากขึ้นครับในส่วนของคู่ชกคนต่อไปของแสงอาทิตย์ลูกไทรกองดินครับ
หมายถ้าชนแชมป์จริงก็ได้นี่อันดับโลกของแสงอาทิตย์จะเข้าสองอันดับสองสถาบันเลยนะครับ สามารถไปถึงโฮเซ่รามิเรสได้ด้วยถ้าได้แชมป์นะ เป็นรุ่นใหญ่ๆที่
นะครับ
ทำกันทั้งนั้นนะคุณนะร้อยสี่สิบ
เบียดเข้าไปครับทางด้านของเจ้า ซุปครับหรือว่านพฐิติพงศกรครับ มานพน้อยเกียรติห้ากอครับ สมัยชกมวยไทยก็เคยชิงแชมป์เวทีราชดำเนินด้วยนะครับแต่ว่า ไม่ประสบความสำเร็จครับ ชกมวยไทยก็ถือว่าอยู่ใน ระดับหัวกะทิเหมือนกันครับคุณสาชัย
สิ่งที่นบอยากทำให้ได้คือการเป็นแชมป์โลกเฟเธอร์เวทที่เมืองไทยยังไม่เคยมี
ครับ
เมืองไทยเรามีเหรียญโอลิมปิกรุ่นเฟเธอร์เวทสมรักคำสิงห์
ครับ
แต่เราจะไม่เคยมีแชมป์โลกเฟเธอร์เวท ร้อยยี่สิบหกปอนด์
ต้องมาลุ้นมาเชียร์มาให้กำลังใจกันครับแต่ว่าไฟนี้ครับต้องดูครับว่านพจะจบเกมยังไงครับ เพราะว่าปรมินทร์เองนี่ไม่กลัวครับ
โอ้ยปรมินทร์แหม่
ไม่กลัวศักดิ์ศรีเลยครับ หมดยกครับเดี๋ยวพักกันก่อนครู่เดียวครับ
ดูภาพช้า ก็ถือว่ายืดหยุ่นได้ดีเหมือนกันนะครับปรมินทร์แม้ว่าจะเป็นเด็กสิบหกแต่ว่า ดูแล้วไม่กลัวนบเลยแล้วก็แลกดูนะครับนบก็โดนเหมือนกันนะครับ กับฐิติพงศกรนะครับ ชมกันต่อ T L Promotion The Fighter Thailand เชื่อว่าวันนี้ก็ต้องเป็นที่ถูกใจของแฟนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการชกของจอมโวหรือว่าจะเป็นแสงอาทิตย์ เดือนหน้าเดือนหน้าพบกับ
ธีรชัย
เจ้าขาวธีรชัย
ธีรชัยศรีมงคลโอ้ต้องบอกว่าเป็นนัดยิ่งใหญ่มากๆครับสำหรับ The Fighter World Boxing ในเดือนต้อนรับมหาสงกรานต์แต่ว่าเล่นสงกรานต์เสร็จนะครับค่อยมาดูกันไม่ใช่ดูก่อนสงกรานต์นะ
เป็นคู่ ครับ ฮะ เป็นคู่ที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมาเจอกันได้แต่มันเป็นไปแล้ว
ครับ ที่ไหนทำได้ไม่ได้ไม่รู้ครับแต่ที่นี่ครับ The Fighter World Boxing ทำได้ครับทางช่องไทยรัฐทีวีสามสิบสองครับ ก็ปักหมุดกาปฏิทินเอาไว้ครับทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือนครับรายการมวยสากลดีๆแบบนี้ครับโดยคุณเอียงทวีสินเหล่าสนวัฒน์จาก Tl Boxing Promotion ครับร่วมกับช่องไทยรัฐทีวีหมายเลขสามสิบสองนะครับจัดมวยดีมวยคุณภาพให้แฟนมวยได้ติดตามกันทุกเสาร์สุดท้ายของเดือนครับโดยเฉพาะ เดือนหน้า ยี่สิบสี่ เมษายนครับคุณสายชัย
การทำงานของโปรโมเตอร์ทวีสินนะครับ สามารถประสานงานจนเจ้าโอภาสสิริมงคลสิงห์วงชา comeback สู่วงการ และ comeback ผู้เจอธีรชัย
โอ้โห
มันเป็นอะไรที่
พลาดไม่ได้
แน่นอน
ครับ บนเวทีครับ กรรมการพรหมเมธจักรสุระก็ยืนเล็งอยู่ห่างๆแล้วครับเพราะว่านักมวยนี่ทำหน้าที่กันได้ดีครับ ไม่ต้องเตือนอะไรมากมายครับทุกอย่างนี่ไหลลื่นไปตามเกมเลยครับ
แม้ว่าประสบการณ์จะสูงกว่าแต่ว่า ปรมินทร์นี่ สเต็ปเท้าใช้ได้มาจากโรงเรียนกีฬานะครับ ถือว่า basic นี่เยี่ยม โอ้โหมีดักสวยเหมือนกันนะครับปรมินทร์แหมทำไปเล่นไปครับนบ ลองแชมป์โลก เอาละครับเอาคืนบ้างครับนบ ไม่ให้เสียฟอร์มรองแชมป์โลก ประมาทไม่ได้ครับผู้นักมวยจากโรงเรียนกีฬาทั้งหลายเนี่ยเพราะว่าถือว่าเป็นฐานพูดง่ายๆเหมือนเป็น academy
ครับ ก็มีการเก็บตัวฟิตซ้อมแบบนักมวยอาชีพนะครับแต่ว่าอาจจะชกในรูปแบบมวยสากลสมัครเล่นก็จริงแต่ว่าระบบระเบียบการฟิตซ้อมการเก็บตัวนี่เป็นอาชีพเลยครับ เพราะฉะนั้นบรรดามวยสร้างที่เจอนักมวยนักเรียนเนี่ยบางคนนี่อาจจะชะล่าใจคุณสารชัยประมาทไม่ได้ครับเพราะว่าเด็กๆพวกนี้ครับเยาวชนกลุ่มนี้เนี่ยเขามีมีความมุ่งมั่นมีความฝันแล้วก็มีเบสิกทักษะที่ยอดเยี่ยมครับ
มวยจากโรงเรียนกีฬานี่ก็ตอนนี้โด่งดังขึ้นไปแล้วหลายคนนะครับ นพพยายามจะเร่งขึ้นมาแต่แหม ฝีมือเบสิกก็ใช้ได้เลยนะครับปรมินทร์ ไม่กลัวด้วยใจไม่กลัวเลยนะ
ก็ถือว่าเป็นการ ให้ทางด้านของนบนี่ได้วอร์มแล้วครับชกไว้ล่าสุดนะครับสามสิบเอ็ดตุลาคมปีสองพันยี่สิบครับคุณสายชัย
ครับโอ้โหเลือกเวที
ปีกว่าๆเกือบเกือบสองปีนะครับ
ครับ
ปีเศษครับเรือเวทีไปแต่ว่าก็ไปเป็นเทรนเนอร์ครับ เป็นโค้ชอยู่ที่ยิมครับมีเวลาออกกำลังกายเหมือนกันเดี๋ยวพักกันก่อนครู่เดียวครับยกหน้ามาตามกันต่อครับ
รับช้านะครับโอ้โหจังหวะ สู้นะครับสู้ตลอดปรมินทร์ นบโดนไปเหมือนกันนะครับ เจ้าหนูวัยสิบหกปี
ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีครับแม้ว่าจะเจอนักชกมากประสบการณ์อย่างนพครับ เนี่ยครับไม่กลัวแล้วก็ไม่ยอมครับเวลาโดนแล้วเอาคืนครับ มีจังหวะทีมเขาชิงทำก่อนด้วยครับ ตามกันต่อครับยกที่สี่ครับเลยครึ่งทางไปแล้วครับมาดูครับนพจะกดลงไม่ลงครับ ตามชื่อเนี่ยเชื่อว่าแฟนมวยก็คงจะเดาครับว่านพน่าจะปิดเกมได้ครับแล้วก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการครับ
ครับ
แฟนมวย The Fighter World Boxing ครับสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆของเรานะครับได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ The Fighter Thailand ครับหรือว่าช่อง YouTube นะครับ Tl Boxing Promotion กันได้เลยนะครับสำหรับการถ่ายทอดสดศึก The Fighter World Boxing ในวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณครับเครื่องดื่มสมุนไพรพญานาคครับพร้อมฟิต พร้อมฟิตพร้อมนะครับด้วยพลังถังเช่านะครับถังเช่าผสมมัลติวิตามิน บี ครับสนใจโทรครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปด
ถ้าต่อยหน้ามันโดนตัดตัวตรงเนี้ยไหมทิ้งไว้ดึงนิดเดียวอ่ะ มันโดนโดนต้องตัดตัวเป้าใหญ่ มือมือหน้ามือมือ มือ เข้าไปเข้าไประวังหน้าด้วยออกก็ดี ไปแล้ว อยากถอยไปให้พี่เข้าหา ยับเป้าใหญ่ ยับเป้าใหญ่มาตรงเป้าใหญ่ นะยับตัวยับตัว มือมือ ไปช่วงไปช่วง ไม่เอา ปล่อยเป้าใหญ่ดิวสองเป้าใหญ่ โอ้ยนี่เย้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดึงมาตรงแล้วคอส ปึ๊บปึ๊บปึ๊บคอส
โยกมาโยกมาอย่าเข้าเชือกวนออกมาขยับมาอ่ะมือมือ ปึ๊บ มือมือบิวมือ มือ ตั้งคอเลยครบดีแล้ว ได้ไว้ เออนั่นแหละปั๊บตามตัวปุ๊บเข้าไป แทงมาจากมาดีจากมาดีเอามา เป้าเล็กต่อยไม่โดนเป้าใหญ่ นะเชื่อมา ตรงหลัง ขวาตรงแล้วตัดตัว ขวาตรงตัดซ้ายปุ๊บนะ ได้วัดมืออย่าลอยอย่าลอยลอยลอยไว้เออ อยู่บล็อกขวาดีแล้วตัดลำตัวชิงจังหวะนะพี่เขาก้าวมาปุ๊บตัดซ้ายเลย ปุ๊บเอาละ ตรงตัดปุ๊บจับ พี่ออกมาจับดีปุ๊บดี อย่าไปอย่าปวดอย่าปวดไปอย่าไปออกอย่าไปฉาก ต้องเข้าต้องเข้าดึงให้พี่มาอย่าเข้ายิงว่ายิงว่าเอา ยิงว่าไม่บวกไม่บวกยิงว่า ดึงดึงเขาออกดึงเขาออกปั๊บปั๊บอ่า ต้องออกชุดนะสองสามปั๊บ ชุดสืบสืบปุ๊บปุ๊บเย่ปุ๊บเย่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 นั่นแหละ มือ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 ยืมมือ ถอยไปฉากไปฉากไปฉากอย่าเข้าเชือกวนออกไปเย่ มือมือหันหน้าดีดี เย่ เฮ้ยไหวยังไหวแข็งแรงปุ๊บอ่ะปุ๊บ ไม่เอาไม่เอามา อ่า ดึงผัดตรงหลังผัดตรงหลังอ่าจังหวะสองดึงแล้วออกหลังทุกซ้าย ซ้ายตาม ปุ๊บปุ๊บตัวดีมากดีมากไหนดีเออ คนไปยกคนไป จากออกมาจากออกมาอย่าถอยออกไปมือมือเออออกซ้ายออกขวาอย่าไปเป้านิ่งมือมือมือบิวมือน่าจะลอย ยับยับดึงปั๊บปั๊บตัดดี ดีมากตัดปุ๊บปั๊บดี นะดีเดี๋ยวออกมาแล้วเชือก เอ๊ะตัดปั๊บดี เออตรงลงปุ๊บ แข็งแรงแข็งแรง แรงขยับไปขยับไปอย่าเป็นเป้านิ่งอย่าเป็นเป้านิ่ง เออเออเออผมมันยับแล้วขวาตรงฮุกเลย อย่าไปปั๊บปั๊บ อย่ามาอย่ามาอย่าเข้าเชือกอย่ามา อย่ารับอย่ารับ แรงแรง เอาฮุกเลย ตรงหลังฮุกตรงหลังฮุกตัดตรงเก้าตัดตรงฮุกปุ๊บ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  ตรงตัดเลยตรงตัดตัวตรงตัดแรงตัวเออโยกตัดแรงตัวปั๊บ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 ตัวขึ้นบนปั๊บเย้ปั๊บตัดบนขึ้นบนปั๊บตัดบนขึ้นบนปั๊บปั๊บเย้เย้ แรงนะ แรงไหมปั๊บเย้ มือนะภาพหน้าตั้งไว้ภาพหน้าตั้งไว้ ตั้งหน้าไว้โยกโยกแล้วดึงออกหลังเลย หลังปึ๊บปึ๊บโยกโยกให้ออกออกแล้วมันตรงตรงซ้าย ปึ๊บปั๊บปั๊บดีดีแล้วดี อย่าพุกอย่าพุกปั๊บเออ เอออย่าไปก้าวไปอย่าเข้าเชือกเออก้าวมาก้าวมาอย่ายืนเป้านี้ไม่มีเป้านี้อ่าไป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 อย่ากดไปจากซ้ายไปอย่าเข้าเชือกไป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 ดีไปไปดีมากเอเอ ซ้ายมือมือ อย่าไปเอ
และนี่คือผลการชกของมวยคู่ที่ สาม ของเราในวันนี้ครับ The Fighter World Boxing นั่นเองครับ ตอนนี้ผลการตัดสินอยู่ในมือผมแล้วเรียบร้อยครับ ปรากฏว่าคณะกรรมการทั้ง สาม ท่านครับ ให้คะแนนเป็นเอกฉันท์นั่นเองครับ กรรมการท่านแรกครับอาจารย์พินิจประหยัดทรัพย์ครับ ให้ผู้ชนะ ห้าสิบเก้า ต่อ ห้าสิบห้า นะครับ ท่านที่สองให้ ท่านที่สองครับกรรมการอามาโดกาเซียครับให้ผู้ชนะ ห้าสิบแปด ต่อ ห้าสิบหก และกรรมการท่านที่สามครับอาคมวรรณสิทธิ์ให้ผู้ชนะ ห้าสิบแปด ต่อ ห้าสิบเจ็ด และผู้ชนะคือนพ ฐิติพงศ์กร The winner is Red Corner ยินดีด้วยนะครับกับนักมวยผู้ชนะของเราในวันนี้นะครับ และก็ปรบมือกับผู้แพ้นะครับวันนี้ทำผลงานที่ยอดเยี่ยมกับปรมินทร์โรงเรียนสามโคกนั่นเองนะครับ